เออเหี้ยเหี้ยเหี้ย ว้าว ดันไปหาเสียก๊อฟนะผมเสียก๊อฟมะพร้าวซิ่งนะผมใครอยากให้ดันไปหากดบวกหนึ่งไว้เลยครับผม โอเคครับทุกคนสวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับผมครับเปอร์บ้านหนองห้าง เปอร์บ้านหนองห้างครับผม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็จะมาแจกอะไรนะผมแจกอะไรนะอืมทุยวอเหรียญวอเหรียญครับไม่ได้แจกครับผู้เล่นผู้เล่น ร้อนว่ะ ชิบหายกู ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ก็จะไป ซื้อสีครับผมสีมาพ่นโครงรถนะครับผมก็จะไปซื้อที่ภูเขาอะไรครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวไป service ก่อนนะครับผมเอาโนวาไป service นะนะผมเนี่ยโน service อยู่ละหน้าละหน้าบ้านนะผมช่างออดนะผมไปไปลุยกัน โอเคครับตอนนี้ผมเข้า service เรียบร้อยครับผมผมก็เลยทำการเติมน้ำมันสองทีครับผมน้ำมันสองทีครับขาดไม่ได้ครับน้ำมันอันนี้ ถ้าไม่เติมนี่คือรถลูกติดชัวร์ครับถ้าไม่เติมนี่รถแบบว่าอาการมันจะมีแบบลูกติดล้อล็อกอะไรประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครเคยเป็นก็น่าจะรู้นะว่ามัน มันเวอร์นะผมมันโคตรเวอร์แหละเวลาแบบคนไม่เคยเป็นอ่ะเออ โอ้เสียตื้อโอ้ เสียตื้อ <laughs> เสียตื้อร้อยสิบ แอล อี ดี น้ำมันสองระบบนะครับคันนั้น <laughs> ไปครับวันนี้ครับผมดันคนเดียวครับเดี๋ยวคลิปนี้จะไปซื้อ อ่าสีครับผมสีสเปรย์นะครับ สีผมจะซื้อมาพ่นโครงรถนะผมโครงรถเว็บร้อยยี่สิบห้านะผม ที่ทุกคนเห็นมันเป็นสีโครง two-tone นะผมแดงกับดำนะผมแม่งโคตรจับโก้อีหลีวะเนาะเนาะไป ก็สีผมจะไปซื้อก็มีสีเอ่อสีดำแล้วก็สีแลกเกอร์เคลือบเงาแล้วก็และใช่พูดถูกป่าวะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะไปดูที่ร้านแล้วก็สี แล้วก็รองพื้นครับผมรองพื้น สีดำนี่ผมว่ากระป๋องเดียวไม่น่าอยู่อ่ะเดี๋ยวจะซื้อสักสองกระป๋องเดี๋ยวดูราคาก่อน ถ้ามันแพงก็ <coughs> กระป๋องเดียวครับผมจัดไปครับงบก็มีไม่เยอะครับผม นะครับ อ๋อดันดันดัน เนโนวาผมไม่ได้ขับนานครับคันแรกเลยครับคันนี้ที่ได้ทำคลิปนะผมคันนี้เลยครับที่ได้ทำคลิปคันแรกนะของของช่องครับผม คันแรกครับใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะ โนวาแดงเลยขี่ตั้งแต่มสามทุกคนขี่ไปโรงเรียน แม่งโคตรแรงอ่ะขโมยรถป้ามาไปโรงเรียนนะคันเนี้ย <laughs> โก้อีหลีอันนี้ก็มีโอกาสเอามาขี่ครับผม จอดยาวเลยคันนี้ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ครับผมสปอนเซอร์หลักผู้ใหญ่ใจดีนะผม เอส ซี จี ไนน์ ครับผมใครอยากรู้ดียังไงครับผมเข้า add ไลน์ไปที่อย่าลืมใส่ข้างหน้านะครับผม เอส ซี จี ไนน์ ครับผมโอเคครับไปดูกัน โอ้เหี้ยเหี้ย ปั๊บมามาไปได้ไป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  โอ้ย ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะผมไปไหนก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะทุกคนก็ไม่มีอะไรให้ไปอยู่แล้วก็อยู่แต่บ้านนะผมเปิดเทอมก็ปิดนานเกินเนาะ เปิดก็ที่เปิดโอ้ย อีกเหิงครับทุกคนเลย นะ อันนี้ก็เติม แม่งไปฝืดๆว่ะ ฝืดๆนิดนึงแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ค่อยขี่เร็วแล้วกว่าไม่ค่อยขี่เร็วแล้วกันกลัวแบบลูกติดเออเพราะว่ามึงเติมน้ำมันเนี่ยอยากให้มันแบบ warm เข้าไปในเครื่องให้มันซึมเข้าไปในเครื่องก่อนให้มันทำงานแบบเข้าระบบกันนะผม รถสองจังหวะก็แบบนี้ครับผมเติมตังค์ครับผมจะไปไหนก็ต้องเติมน้ำมันสองทีนะ <laughs> น้ำมันเครื่องอันนี้ก็ไม่รู้ได้เติมหรือเปล่าเพราะว่าเช็คดูมันเป็นแห้งๆนะ ก็ระวังระวังเอาครับผมขับขี่ แล้วจอดหาที่จอดรีวิวก่อนนะ แต่เสียงท่อโคตรลั่นเลยว่ะท่อเดิมครับท่อเดิม เดี๋ยวจัดท่อปลายงูงูเหลือมมาใส่ <laughs> ปิดปาดปิดปาด <coughs> บอกเลยครับสุดท่านผู้ชม โอ้โห เงี้ยงนชิบหาย <laughs> ไปซื้อที่บัวขาวอะไรนะทุกคนสีไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไปแลกซื้อที่นั่นเลยครับร้านใหญ่ดี มีที่เดียวที่บุที่บัวขาวร้านใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวจอดให้ดูสภาพรถก่อนนะ รถรถคุณรถคุณลุงครับผม เดี๋ยวจะมีตังค์สัก เป็นก้อนเป็นก้อนเนี่ยจะปั้นอยู่คันนี้ โนวานะ เออเฮียเฮียเฮีย นี่นะผม ให้รถไปก่อนวะเออไปเลยนะไปดูสภาพก่อน นะครับเดิมๆครับเดิมๆเดิมๆจากศูนย์
โนวา อาร์ เอส Super เผ็ดยิ่งกว่าเผ็ด
ตำนานจัดปะปะปะ <laughs> ไม่ลีลาครับผมจะคลิปแม่งยาวมาทุกคนปะ มาทุกคนปะ โอ้โห เดินเดินเดินอย่างเงี้ย โอ้ยแห้งโคตร แห้งโคตรป่ะ โอ้โหเดิมๆครับผมคันนี้เดิมๆนะ โอ้ยวะ เดี๋ยวรถรถมันเก่าครับผมยังไม่แบบ อันนี้ยังไม่ได้ลงโลยังไม่ได้ไล่ขอบเดิมๆอ่ะ เออ อยากเห็นโนวาแซงเคลียร์บอกเออทุกคน โอ้ตำนานจัดอ่ะเออร้อยยี่สิบห้ายังสู้ไม่ไหวครับคันนี้บอกเลยโนวาเนี่ย ร้อยยี่สิบห้าผมนะ ตามไม่ทันอ่ะเอาจริงๆตอนรถสองจังหวะไม่ได้เปรียบอยู่แล้วนะทุกคนแบบรอบมันมาโคตรเร็วอ่ะ อ่า เสียงได้จัดไอสัตว์ เดี๋ยวแซงคันนี้ละ โอ้ยเด็กน้อย แห้งยิ่งกลัวตำอยู่ นี่ครับหมาหมา ระวังระวัง เดี๋ยวร้อยยี่สิบห้าเสร็จผมจะขับร้อยยี่สิบห้านะผมดันไปหาเสียก๊อฟนะผมเสียก๊อฟมะพร้าวซิ่งนะผมใครอยากให้ดันไปหากดบวกหนึ่งไว้เลยครับผมกดบวกหนึ่งไว้รอเลยนะผมเดี๋ยวดันไปถึงที่นะครับเสียก๊อฟมะพร้าวซิ่งนะผม <laughs> อยู่ใกล้ๆกันนะผมเนี่ยไม่ไกลหรอกครับบ้านแกอยู่แถวโซนบัวขาวนี่แหละ <coughs> โอ้ยลั่นไม่เคยเปลี่ยนท่อเลย สุดจัดสุดจัด ใช้เบรกหลังเบรกหน้าไม่มีวะเบรกหน้ามันหักแล้วดู ผมไม่ได้เลยครับทุกคน game over เคยเบรกหลังแบบปัดท้ายอยู่นะเกือบคว่ำอ่ะเออ เย็ดรุ่นเดียววะ ว้าว สุดในรุ่นสุดในรุ่น อย่าทำอย่าไปลอกเลียนแบบนะผม โอ้ยรถใสรถใสเหี้ย ล้อหน้าใส เหี้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ ล้อหน้าใส สนิมแดงมาเลย <laughs> อ้าดูกติเมื่อกี้ ครับถือว่าเขาอะไรนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยว เอาไว้เจอกันตอน คลิปหน้าผมเดี๋ยวจะพ่นสีนะผมเดี๋ยวจะพาไปดูสีก่อนนะ เอาละครับทุกคนก็สีผมไปซื้อก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ เนี่ยครับมีอยู่สามกระปุกนะครับผม อันนี้เอ่อสีดำนะครับสีดำหนึ่งกระป๋องอันนี้ แลกเกอร์แลกเกอร์ อะไรวะ แลกเกอร์เคลือบเงาแล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้รองพื้นนะผมนี่รองพื้นแล้วก็อันนี้กระดาษทรายนะผมกระดาษทรายเบอร์พันนะผม ใช่ป่าวะ ไม่รู้อ่ะผมบอกว่าพี่ ผมบอกว่าบอกพี่แกว่าเอาเบอร์ที่ว่าใช้ขัดสีโครงนะพี่แกก็ไปเอาให้นะโอเคครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าไปไปพ่นสีแล้วกัน ไว้เจอกันนะผม อี พี หน้านะผม นะครับ ไปกลับบ้านกันนะผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับผมเพื่อจะไม่พลาด อี พี หน้าครับผมผมก็จะเอาละเริ่มมาทำรถนะครับผมไป ลุยกันเลยครับกลับบ้านโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะผมฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็อย่าลืม add ไลน์ไปเล่นนะครับผมเล่นเกมนะครับผม แอท เอส ซี จี ไนน์ ครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงมีเกมเยอะแยะครับผมอืมใครอยากหารตังก็หารายได้เสริมฟรีๆชิวๆก็ add ไปเลยครับ เอส ซี จี ไนน์ นะครับผม โอเคครับกลับบ้านก่อนครับผมขับขี่ปลอดภัยครับทุกคน ไป บ๊ายบายครับทุกคน
บ่ได้ละเป็นแก๊งกวนเมืองบ่มักเล่งเครื่องบ่แว่นบ่เฟียว สิพาแฟนไปกินเตี๋ยวร้านอยู่เลยโค้งนี่เล็กน้อย อย่าแจ้งพอผมเด้อครับคันบ่จับละสิเลี้ยงเอ็มรอย สิบ่อัดจิตจิตจ้า